ไอ้วะ
สวัสดีครับอยู่กับช่องผู้ใหญ่เหนือดำคลาสสิกครับ
ออกได้ อยู่ข้ามร่วงครับ
เจ้าซานี่ล่วงเทรลเลอร์ครับ อุบัติเหตุที่ไม่อยากให้เกิดขึ้น ตะเล็กไปแทนนี่ที่นี่
ฮะ
หัวสะพาน
เออ
กู้โดยทีมงานพินโยสุภกิจครับ ในหน้าตาคนกู้ขึ้น <laughs> มอไซค์เอาไว้ไหมเนี่ย ไปดับน้ำช่วยได้เด้อคนไม่พอ คนไม่พอคนไม่พอ ขึ้นมาแล้วครับ ดึงขึ้นมาได้แล้วกำลังเดินรถขึ้น ไม่เป็นอะไรมาก เสียหายกระจกก็เดี๋ยวซ่อมแซมมาใหม่ รถทีมงานผู้ใหญ่เรืองสารพัดช่างครับ กู้ขึ้นมาได้แล้ว หงายเลยนี่ แล้วเทรลเลอร์อยู่ไงสินี่
นอนเลยแล้วใช่เลยกันอยู่ข้างกันแล้ว
เนี่ย
อยู่ข้างกันเลย
เทรลเลอร์กับตะแคงนี่แบบ
เลยกันตะแคงตัวเลยต้นนอนตะแคงเลย เอาตัวเลยออกเอาตัวเลยออก
เอาเสียงยังปกติคือเก่า ถ่ายของเหลวออกเรียบร้อยครับ นู่นน่ะค่อยไปยื่นรูปทั้งนู่น ให้ตะเล็กรูปให้ก็ได้ตัว
มาลาพ่อใหญ่มาลาลงเดี๋ยว
พอเดี๋ยวให้ตะเล็กรูปให้ทั้งนั้น
เจ้าใส่รถรถก่อนใส่หากันเดียว ไปยางกันดิ หรือป้าใหม่
หัวนะคะจะมองมอไซค์หน่อยข้างรถ
<laughs> ร่องรอยของการเสียหาย ซ่อมแซมได้ครับ เอาโคมาซุมากู้ให้ผมมาไม่ทันนะครับตอนนอนตะแคง พอดีผมไปออกเหตุคนจมน้ำ ทำไรเสียตั้น อันนี้จะไปงานคนจมน้ำหัวสะพานนะครับแต่ ยังไปไม่ถึงครับ เทรลเลอร์พาวิ่งลงถนน กู้ขึ้นมาได้แล้ว เฒ่าแก่ผู้มาให้กำลังใจทีมงานครับ ป้าผู้ ช่างต่อการันตีแล้วครับ เปลี่ยนถ่ายของเหลวเรียบร้อย ติดเครื่องเดินขึ้นมาเอง นี่ร่องรอยหัวเทรลเลอร์ <laughs> มาดูเทรลเลอร์ครับ ลงทั้งเทรลเลอร์ทั้งแมคโคร ซ่อมแซมได้ นี่ครับร่องรอยการลงทางเทรลเลอร์เลยนะครับ ทางแมคโครเลยครับ อ่ะครับขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับอย่าลืมกดติดตามช่องผู้ใหญ่เหนือดั้มคลาสสิคอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ